พยาบาลเรียนยากเหมือนหมอไหมลูก
ก็ความยากต่างกันนะคะแต่ว่า
พยาบาลยากตรงไหน
ก็ต้องฝึกไปด้วยเรียนไปด้วยสอบไปด้วยเนี่ยปีหนึ่งเข้าไปก็จะเรียน
อ๋อ
anatomy เลยเกี่ยวกับร่างกาย
โอ้ ดู anatomy พี่อาร์ตนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เรียกอาจารย์ใหญ่
ใต้โต๊ะทำงาน
อีโน่เพิ่งส่งมาบอกกูเมื่อไม่กี่วันนี้ว่าบวบรับแอดแล้วเป็นปี
เลยนะ
เมนูเปิด
แรก
public นะคะ
เฮ้ยโอ้โห
follow ได้เลย
มาจากไหนเนี่ยพี่แต๊กเข้ามาไม่ได้ทันเรียกเลยเอ๊ะคนนี้หรือเปล่าที่บอกว่าเป็นพยาบาล
เขาคือมา
นี่มันแบบ heat stroke
อ๋อ
เป็นไง
ลา
heat stroke ปกติอาร์ต stroke บ่อยไหม
heat stroke เลย
หนูชื่ออะไรลูก
ชื่อเมย์พิมพ์ตอนนี้เป็นพยาบาลวิชาชีพค่ะ
เหรอ ฉายาเราคือเมพิมพ์เหรอลูกแสดงว่าเด็กๆมันมีหลายเม
ใช่ค่ะ ใช่ ตอนหนูเข้ามหนึ่งก็คือมี3เม
เป็นไงรายการนี้เมื่อกี้ดูอยู่ข้างหน้าน่ากลัวไหมลูก
นิดนึงค่ะ
ปัจจัยไหนที่รู้สึกว่าน่ากลัว
เสียงดังมา
กลัวพี่อาร์ตไหม
ไม่นะคะ
เป็นธรรมเนียมลูกจ้องตาพี่อาร์ต10 วินาทีลูก10 วินาที1 2 3 4 6 7
โอ้โหเขาสู้โอ้ยอยากคิ้วสู้ด้วย
8 9 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนอยู่โต๊ะข้างกันอ่ะ
อีกนิดเดียวเข้าแล้ว เข้าแล้ว
วิ่งเหมือน
น่ากลัวกว่านี้หนูก็เจอมาแล้ว ก็จะมีคนข้างนอกเข้ามาในโรงพยาบาลอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เข้าไปในห้องน้ำผู้หญิงอะไร
อ๋อนี่
เฮ้ย
ก็เป็นคนปกติ
ตัดเป็นโมฮอคไหม
คุ้นๆนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คิดว่าทำไมเด็กผู้หญิงถึงฝันอยากเป็นพยาบาลกันเยอะ
เพราะว่าน่าจะได้ใส่ชุดสวยๆ ชุดขาวอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มทำเข้าโรงพยาบาลจริงปีอะไรลูก
ปี2ค่ะ แล้วก็รับตัว C ก่อน ตัว C เหมือนเริ่มฝึกได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีชุดมีหมวกให้
อ่า
แต่ว่ายังไม่มีขีดมหาลัยหนูคริสเตียนค่ะก็เป็นตัว C
อ๋อ
เอาอย่างคุณอาร์ตตอนนั้นที่รับหมวกครั้งแรกคุณจำได้ไหมคุณรับจากที่ไหนอะ
ที่ร้านมี
เขามีให้กี่ใบ
อุ้ยไม่อั้นนะ
ไม่
ครับครับ
ก็ถูกแล้ว
ตอนเรียนกับทำงานอันไหนหนักกว่าลูก
หนูว่าตอนเรียนนะคะ เพราะว่าเรียนไปฝึกไปสอบไปด้วย แต่ตอนทำงานก็คือทำงานอย่างเดียว
อ๋อหลายอย่าง พยาบาลเรียนยากเหมือนหมอไหมลูก
ก็ความยากต่างกันนะคะต้องฝึกไปด้วยเรียนไปด้วยสอบไปด้วยเนี่ยก็เหมือนเราจบม.6
อ๋อ
มามันก็เหมือนม.6 ทั่วไปแต่ว่าเราต้องไปเจาะลึกวิชานั้นเลย ปีหนึ่งเข้าไปก็จะเรียน Anatomy เลยเกี่ยวกับร่างกาย
โอ้ หนูเรียนสายวิทย์มาก่อนไหม
ใช่ค่ะใส่วิทย์
ดู Anatomy พี่อาร์ตนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เรียกอาจารย์ใหญ่
เวลาเราเจอคนไข้จริงๆอ่ะเรามีความแบบขัดเขินไม่ค่อยกล้าที่จะโดนเนื้อโดนตัวมีบ้างไหม
ไม่นะคะเพราะว่าตอนฝึกอะฝึกแรกๆก็อาจารย์คุณครูอะไรเงี้ยค่ะจะทำให้ดูก่อนใช่
แสดงว่าหนูต้องทำทุกอย่างในการดูแลผู้ป่วยอาบน้ำขับถ่าย
ใช่ค่ะตอนฝึก ก็มีค่ะ
ถ้าอย่างนี้แก่ๆแล้วพี่โบพี่อาร์ตเขาแบบเขาเป็นผักไปแล้วเนี่ย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาคนเดียวได้ไหม
ไม่เป็นไรเราอีกนานนี่เจอเมื่อกี้นี่ไปหมดแล้วจามทีวิ่งไอ้อาร์ต
ยังไงนะคะ
อย่างบางทีเบ่งขี้แรงๆอะลูก ลืมตาเต็มๆเลยยิบระยับเลยลูกเลยยิบระยับ
ไม่มีอ่ะ
พี่ก็เลยเอาดาวมาลูก
แม่งดึงดาวแล้ว
ขอโต๊ะก่อนดีกว่า
โอ้โหนานเหมือนกันนะมึงอะ
โอ้ไม่ทันโอ้
ที่พยาบาลนี่ถือว่าหนักเหมือนกันนะเพราะว่าเราต้องดูแลคนไข้แล้วเราก็ต้องบริการที่แบบคนมาแบบอารมณ์ไม่ดีอะไรมาเราก็ต้องดูแลเขาอย่างดีถูกไหม
ใช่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 ค่ะ
หนักสองอย่างเลยทั้งวิชาการด้วยทั้งดูแลเขาด้วย
ใช่
ถามเป็นความรู้เรื่องยูนิฟอร์มของพยาบาลเขาถือว่าเป็นยูนิฟอร์มที่ศักดิ์สิทธิ์เขามีข้อห้ามอะไรบ้างไหมอย่างเช่นว่าห้ามใส่ไปเที่ยว
เวลาอยู่ในโรงพยาบาลก็จะใส่หมวกใช่ไหมคะก็คือเวลาออกไปก็ถอดหมวกแค่นั้นนะคะแต่ส่วนมากก็จะไม่มีใครแบบใส่เดินไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยหรอกค่ะเกรงใจชุดด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลา ไปเที่ยวก็อยากใส่สวย
เมื่อก่อนเราสังเกตจากคนรอบตัวเนี่ยพยาบาลก็จะมีแฟนเป็นตำรวจทหารตอนนี้ยังมีธรรมเนียมนั้นอยู่หรือเปล่า
แต่คนรอบตัวหนูก็มีเยอะนะแต่ว่าหนูไม่
แล้วเราชอบอะไรวิศวกรหรือว่าพนักงานบริษัท
เฉยๆ
มาข้างหน้า
ทำงานมา 2-3 ปีมีอะไรที่เราประทับใจแบบประสบการณ์ที่ไม่ลืมบ้างไหม
ประทับใจทุกเคสนะคะยังไม่มีแบบว่าประทับใจเป็นพิเศษอะไรตื่นเต้นสุดก็เป็นเคสห้องคลอดปกติเห็นในละครจะแบบว่าปวดท้อง
มาโอ๊ย
แต่ส่วนมากเขาจะนอนก่อนจริงๆเขานอนอยู่ในนั้นประมาณนานมากเลยนะ
ภาพลักษณ์ของพยาบาลเนี่ยคนมักจะมองว่าต้องเรียบร้อยไปไหนพูดค้าพูดขาชีวิตหลังยูนิฟอร์มเราเหมือนวัยรุ่นทั่วไปไหม
ใช่ค่ะก็เหมือนวัยรุ่นทั่วไปเลยค่ะ
เรียกเพื่อนเอาจริงๆกูมึงได้เรียกคุยกับเพื่อน
ใช่ค่ะแต่ก็ไม่ค่อยพูด
ทำไมอ่ะ
ก็เพื่อนหนูพูดเพราะกับหนูหนูก็พูดเพราะกับเพื่อน
บางทีนะไอโบพูดเพราะกับพี่พี่พูดหยาบใส่มันนะลงอยู่นั่นน่ะตังอ่ะ 3,000 ให้โอนอยู่นั่น
แล้วมึงโอนยัง
โอนแล้ว ยอด follow Facebook เราเนี่ย 400,000 โอ้แล้ว IG 100,000เกิดอะไรขึ้นหนูไปทำอะไรทำไมคนมาตามหนูเยอะจังเลยอ่ะ
เขาตามตั้งแต่สมัยเป็นนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่ะแต่ก่อนมันจะมีเพจแล้วเขาก็
เอารูปเราไปแชร์เอง
แล้วก็แท็กแล้วก็เริ่มเยอะตั้งแต่ตอนนั้น
มีเพจแบบคนจังไรน่ารักบอกต่อได้ไหมแล้วเอาพวกมึงไปลง ไม่ต้องซื้อเสื้อผ้าแล้วก็ขายต่อได้ด้วยนั่นนี้จริงไหม
ก็เหมือนรับรีวิวอะค่ะ
แล้วนี่อาชีพพยาบาลเขาไม่ว่าเหรอว่าเรา
ก็รับได้แต่ว่าห้ามแบบว่าใส่ชุดยูนิฟอร์มเขา
แต่เราไปถ่ายชุดว่ายน้ำก็คงเกินไปเนาะหรือว่าได้เหมือนกัน
ก็ได้มันก็แล้วแต่เราแต่ว่าอย่าให้มันโป๊เกินไปอะไรอย่างเงี้ย
เคยมีความใฝ่ฝันถ่ายชุดว่ายน้ำในวอร์ดเราเองนี่เคยไหม
ไม่ได้นะหนูเป็นผู้ป่วยนอก
นอกในพี่ไม่ถือเลยนะ ที่แวะไปทำแผนนิดเดียวพี่ก็รู้สึกว่าพี่โอเคเขาจะมาเซ็ตถ่ายกันก็ได้
แต่ในวอร์ดนี่ก็ความฝันเหมือนกันนะอยากจะเข้าไปดูว่าเป็นยังไงที่เราเห็นในแบบในหนังในละครเนี่ย
เอ้ยอันนี้ผมขอถามส่วนตัวนิดนึงเวลาคนชักอ่ะอันนี้ไม่ได้ทะลึ่งนะคือมันมีดราม่าเฮียผมไปช่วยคนใช่ป่ะเขานอนชักอยู่
แล้วคุณเข้าไปช่วย
ทำไมมันออกมาจากกูแล้วดูแย่จังวะชักกระตุกอ่ะเป็นพยาบาลจะทำอะไรก่อน
อย่างแรกเลยก็ต้องประเมินอาการคนไข้ก่อนแล้วก็ตั้งสติแล้วก็โทร1669
หน้าตามึงอ่ะทำดีคนก็หาว่าไปขโมยของ ช่วงท้ายนี้เคยโดนพวกเข็มฉีดยาหรือว่ามีดหมอไม่เคยบาดไม่เคยอะไรเข็มฉีดยาไม่เคยทิ่มตัวเอง
เดินเตะเตียงเคยไหมลูก
เตะเตียงคนไข้
นิดนึง
มันเหล็กทั้งงานแล้วลูกอ่ะ
เจ็บไหมเจ็บ
เจ็บ
ร้องไงอ่ะ
อุ้ย
อ๋อขอบคุณหมอด้วยไม่ใช่หมอสิพยาบาลเมพิม อ้าวกล้องแพนไปแล้วลูกเงียบทำไมล่ะลูกพูดอะไรล่ะเร็วๆมัน dead air ลูก ฮะ
อันไหนอ่ะ
เอ้าหนูลืมบทหรือเปล่าสคริปต์อยู่ไหนอ่ะเอาถ้าอย่างนั้นเปิด
เพลงรอไปก่อนป่ะ
ปิดไฟ
ว่าไง เอาว่าไง
Happy birthday to you มึงนี่นะ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เป่าเป่าเป่าเลย
ระวังผมนะลูก
เออมันเกิดหนูแหละใช่ที่ผ่านมาไงลูก เออทั้งคู่เลยลูกโอเค
ดูจบ
อย่าลืม
Subscribe ที่
ไหนอ่ะ
ATImeOnline หรือพี่ตอง อะไรที่พี่ตองวะ
เบื่อ channel แล้ว
Channel
จืดจืดจืดอันนี้จืด
อย่างนี้ต้องลาออกจาก